ไปนอนนะวะเฒ่า ดึกแล้ว
หือ เบอร์แปลก เบอร์แปลก
รับแม่
เบอร์ไผนี่ เบอร์ไผนี่ เมียเก่าเจ้าโทรมาแม่นบ่ เมียเก่าเจ้าโทรมาแม่นบ่
โอ้ย สิมาเมียเก่าอีหยังเดี๋ยวนี้
เบอร์แปลกๆเนี่ย เบอร์แปลกๆนี่ข่อยบ่เคยเห็นมาก่อนเนี่ย
เจ้าก็รับแม่
บ่ เจ้ารับเลย รับให้ข่อยได้ยินนำหนา อย่าหนีจากตรงนี้นะ เว้าอยู่นี่เลยนะ เมียเก่าคักๆ เมียเก่าคักๆแบบนี้ รับเลย รับเลย รับเดี๋ยวนี้
โอ้ย จักอีหยังดอกเว้ย
รับ
ฮัลโหลครับ อยู่ครับ คิดฮอดว่าติ <laughs> อยากเห็นหน้า ครับ
แม่นไผ เมียเก่าเจ้าติ ฮะ
บ่แม่น บ่แม่น
คิดฮอดอยากเห็นหน้ามัน บ่แม่น มันสิแม่นไผ มันเป็นบ่สูนแท้เนาะมื้อเนี่ย เมียเก่าเจ้าแม่นบ่
สิพาไปเบิ่งหนังว่าติ
ปัดโธ่ สิพาไปเบิ่งหนังอีก มึงบ่เกรงใจกูเลยเหรอมื้อเนี่ย ฮะ ฮะ
อ๋อ หนังเพิ่งเข้าโรง หนังใหม่ติ
โอ้โห ต่อหน้า ต่อหน้า ต่อตา ต่อหน้า ต่อตา
พาไปกินหมูกระทะพร้อม
ปัดโธ่ กูมาสูนแท้เนาะบาดที่นี่กู
ครับ ครับ คิดฮอดมันแฮงติ เอาคุยกับมันซะคั่น เอา
ฮัลโหล มึงเป็นไผ
จังใดมึง จังใด จังใด คือว่าเลิกกันแล้ว คือโทรหากัน เออ แบบใดของมึง ปาดโธ่ คักอีหลีเนาะมึงนี่เนาะ
เฒ่า ข่อยปวดขี้ เข้าไปขี้จักบาด
มึงบ่ต้องเลย ตะกี้มึงคือบ่ปวด คุยให้รู้เรื่อง ฮะ สูยังติดต่อกันอยู่ติ
เขาโทรผิด เขา
โทรผิดจังใด มันว่าผัวเก่ามึงอะ กูคอยตามซื่อๆ นี่บางนึงนี่ ปัดโธ่ หนีไกลๆกู ของบ่คือนี่
ผัวเก่าข่อยจังใดเฒ่า ข่อยบ่เคยเอาเบอร์โทรเครื่องนี้ให้ผัวเก่าข่อยเลย มันบ่แม่น มันบ่แม่น มันบ่แม่นผัวเก่าข่อยคัก
มึงชื่อว่าจั่งใดคั่นน่ะ มันคือรู้จักชื่อมึง
ไปเอาเบอร์โทรเครื่องนี้มาจะได้ กูคือบ่ได้
มึงเคลียร์เลยนะ มึงเคลียร์เลยนะ
ฮะ บ่แม่น บ่แม่น เพิ่นต้องโทรผิดคักๆล่ะเฒ่า ข่อยว่า โทรผิดคักๆ
มึงมาโทรผิดจังใด
ไปขี้ก่อน
มึงบ่ต้องเลย คุยให้มันรู้เรื่อง มึงฮักเขาหลายติ ไปเลย มึงไปอยู่นำเขาเลย หอบผ้าไปนำเลย
เขามีเมียแล้ว
มีแล้วก็ไปอยู่นำกันให้เบิด
ข่อยฮักเจ้า ข่อยอยู่นำเจ้าเฒ่า
ของบ่คือเอ้ย ไปกินพุ้นหมูกระทะไป อยู่กับกูไม่กินแจ่วบ่ต้องอยู่ดอก
ข้อยอยาก
ไป
ข้อยอยาก
พุ้น ไปเบิ่งหนังพุ้นไป หนังเข้าโรงใหม่ๆ พุ้นน่ะ
<laughs> ข้อยสิอยู่นำเจ้านี่ล่ะเฒ่า อุ้ย มันไปเอาเบอร์นี่มาแต่ไสวะ กูบอกว่าอย่าโทร ยามมื้อแลงอะอย่าโทร
นั่นแล้ว มึงว่ากูบ่ได้ยินติ กูบ่ได้เป็นคนหูหนวกเด้ ใส่หม่องใดมึงฟังลำอ่ะ
ได้ยินอยู่
หม่องใดมึงฟังลำ
เอา บ่มี บ่มีหม่องฟังลำหรอก
แหลนๆ ทีนึงเนาะมึงนี่เนาะ
ถือว่าเป็นคำชมเด้อค่ะ